ถ้าหลุดกรอบ เราก็ไปดูตามแนวเส้นแนวรับแนวต้านที่เราตีไว้นะคะ แต่ตอนนี้ในช่วงเวลา สามสิบ นาทีกราฟก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ คือตอนนี้กราฟยังไม่น่าเข้าหรือใครอาจจะเล่น sideway ก็ได้นะคะ สั้นๆนะคะ คือกรอบแนวรับแนวต้านของ BB เนี่ยจะบอก จะบอก การ การวิ่งของกราฟได้นะคะ มาดูที่ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ตอนนี้กำลังทำแคบนะคะ หลังจากทำ BB ทำแคบแล้วเดี๋ยวกราฟก็จะวิ่งแนวนี้นะคะ ดูแล้ววันนี้น่าจะได้เล่นค่ำๆนะคะ หรือบ่ายๆ เช้านี้คงยังไม่ได้เข้าออเดอร์นะคะ ถ้าเข้าอาจจะเข้าเล็กๆน้อยๆนะคะ เล่น sideway ไปนะคะ มาดู Time Frame เราอาจจะมาเล่น sideway เอ็ม หนึ่ง M เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ได้นะคะ ถ้าใครจะเล่นนะคะ ตอนนี้ เอ็ม ห้า เป็น sideway นะคะ เป็น sideway นะคะ จะวิ่งในกรอบประมาณนี้นะคะ เป็น sideway นะคะ อันนี้เป็นกราฟปัจจุบันของวันนี้นะคะ เอ็ม สิบห้า ก็เป็น sideway นะคะ เช้านี้น่าจะเล่น sideway นะคะ ไม่หลุดแนว หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะคะ คือกรอบของ BB นี่จะเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญในแต่ละ time frame นะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ